อันนี้ก็เป็น อะไรดี
มะโตมะตา
มัตตา
มะโต
หรือมัตโตก็ได้ก็เป็น มนุษสา อันนี้ก็เป็นยัสมิง โส
โส
ก็เป็นมัตตะ
โส
มนุษโส
ข้ามู
ข้าหมู แปลว่าไง อันว่ามนุษย์ทั้งหลายตายแล้วใน
ที่ใด
บ้านใด
ในบ้านใด
บ้านนั้นชื่อว่ามนุษย์
ตายแล้ว
ตายแล้วขออภัยด้วย โจทย์คนละโจทย์ซะแล้วฉะนั้นถ้าตัวอัญญบทมันเป็นลิงอะไรสามตัวหลัง ก็ต้องประกอบให้เป็นลิงตรงกันก็คืออัญญบทตัดทิ้งไปเป็นปุงลิงเอกะอีกสองตัวแรกคือตาสับ กับ มัตตมนุสสะก็ต้องเป็นเหมือนกับคาโมคือเป็นมัตตมนุสโส เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นสมาสอะไร สัตตมี
ยา
ตุริยา เดี๋ยวมันหายไปไหน เดี๋ยวใจเย็น วันนี้อุปสรรคมีเยอะ
ฝั่งนี้เยอะดูตัว
มีตั้งแต่คนเอาคอมมาแล้ว
อาจารย์ก็คือ
ฮะอันนี้ก็เป็น สัตตมี ตุริยาตัวเล็กไปอีก สัตตมีตุลยา ทิ กรณะ พหุ สมาส ก็ตั้งวิเคราะห์ว่าอันว่ามนุษย์ทั้งหลายตายแล้วในบ้านใดหรือมนุษย์ทั้งหลายในบ้านใดตายแล้วบ้านนั้นชื่อว่ามีมนุษย์ตายแล้วอันนี้ก็เป็นสัตตมีตุริยาธิกรณะพหุพิสมาส ส่วนสมาสที่สองบุรุษผู้มีโมหะเกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เป็นสมาสอะไร
จตุเถ
จตุถี
จะ ตุริยา
ตุริยาธิกรณะพหุสมาสก็ต้องวิเคราะห์ว่า
ชนะ มา วันโน
อุปันโน
โมโห
ยะสโส
แล้วก็อุปันโนก็ให้ตรงกับโมโห
โมโห
แล้วก็
ยะสา
ยัสสะ
โส
โสแล้วก็จะเป็น
โมโห
อุปันนะ โมโห
โอริโส
วงเล็บปุริโส เวลาแปลรูปวิเคราะห์ของสมาส
อุปันนะ
โมโห อนุโมหะ อุปโน
เกิดแล้ว
เกิดขึ้นแล้วยัสสะ
ยะสะยะสะ
บุริสสะแก่บุรุษใดโสปุริโสบุรุษนั้น
ยา
อ้าวอันนี้โมโหหายไปอีก ชื่อว่ามี โมหะเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็น อะไร
เป็น จตุถี
จะ ตุถี
จตุถีตุลยา เอกาลนะโม
ตุลยาธิ
ยา
กรณะ พะหุ พิหิ สมา แต่ใครจะทำเป็นฉถีมาก็ไม่ถือว่าผิดนะมันก็แปลได้อยู่อันว่าโมหะของบุรุษใดเกิดขึ้นแล้ว บุรุษนั้นชื่อว่ามีโมหะเกิดขึ้นแล้วผมก็ให้ถูกไปได้อยู่ ข้อที่สามเมืองมีชนมาแล้ว อันนี้คิดว่าควรจะเป็น สมาสอะไร
ทุติยา
ทุติยา
ตุลยา
ตุริยาที่กรณะพุทธสมาส เราต้องดูว่า เราจะเอาตัวนามนามเนี่ยเป็น วจนะอะไร ชนะมันเป็นปุงลิงอยู่แล้วถ้าเกิดเอาเป็นภูพจน์ก็เป็นชนะชนะวิสนะก็ต้องเป็นภูพจน์ด้วยก็เป็น อาคตา แล้วก็ ชนะ
มา
แล้วตัวนี้แช่อะไรยะควรจะเป็นอะไร
ยัง
ยัง แล้วตะละ
ขา
สาเพราะว่าอัญญบทคือเมืองก็จะเป็นอาคตะ
นา
ชนะวงเล็บ
ธานี
ธานี ก็จะแปลว่าอาว่าชนทั้งหลายมาแล้วสู่เมืองใด เมืองนั้นชื่อว่ามีชนมาแล้วอันนี้เป็นอะไรสมาสทุติยา
ทุติยา
สุริยา
ตุลยา
ตุลยาจรณสมา
ตุลยาธิ
กระ
กรณะพระหุพิหิสมาส อย่างนี้ ข้อที่สี่ อันว่าเรือนมีเด็กออกไปแล้ว ออกไปแล้วมันควรจะเป็นออกไปจากฉะนั้นอันนี้ควรจะเป็น มันจะมี ตุรยาที่กรุณาภุกสมาสฉะนั้นในที่นี้เราจะเด็กคนเดียวหรือเด็กหลายคน
อีกหลายคน
ฮะ เอาคนเดียวถ้าเป็นเด็กคนเดียวเด็กเป็นปุงลิงฉะนั้นนิขันตะตัวนี้ก็เป็น
โต
นิขันโต
อาโต
แล้วก็เป็นทาระ โกแล้วก็
อา
ยสมา เป็นสมาอะไรดี ตังหรือโส
ตัง
ตังเพราะว่าอัญญบทเป็นเรือต้องเป็นตังบทสำเร็จก็เป็น นิ
นิขัน
ขันตะ
ทารกัง
ทารกัง
คือ
เคหัง ก็จะแปลว่าอันว่าเด็ก ออกไปแล้วจาก
เรือ
เรือนใดเรือนนั้นชื่อว่ามีเด็กออกไปแล้วอันนี้ก็เป็น
ปัจจมี
ปัญจมี
สุริยา
ปัญจมี ตุลยา ทิ กรณะพหุ สมา ข้อที่ห้าอรภิกษุผู้มีธรรมอันเห็นแล้ว อันนี้ตามวิเคราะห์ว่าไง คิดว่าควรจะเป็น ผู้สมาธิวิภัตติไหน
สุริยา
ตติยาถ้าตะปัจจัยก็คือตัวที่เป็นกรณามเป็นกรรมวาจกโดยมากแล้วผู้พิสมาตัวนั้นอาจจะเป็นตติยาตุลิยาจากนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากเลยตัวนี้ก็จะเป็นอะไรทิศอะไรดี
ทิโถ
ถ้าไม่เป็นทิฏโถไม่เป็นทิฏฐา
มวย
เพราะธรรมะเป็นปุงลิง
ครับ
ก็เป็นทิฏโถ
นะโม
ธัมโม
เยนะ
มา
อะไรยะคุณจะเป็น เยนะ โส ก็เป็นทิฏฐะ ธัมโม ก็ทำอันภิกษุใดเห็นแล้ว ถ้ามันมีรูปเป็นกรรมวาจกเป็นตยพัฒน์เราต้องแปลธรรมก่อนพอแปลธรรมเสร็จแล้วก็เอายะตัวเนี้ย ที่เป็นตยพัฒน์โยกตัวนะพิตาอนะพีต่างๆขึ้นมาแปลอันว่าธรรม อันภิกษุใดเห็นแล้วภิกษุนั้นชื่อว่ามีธรรมอันเห็นแล้วก็จะเป็นตติยา ตุลยา ทิกรณะพหุ พิสมะ แล้วก็ข้อที่6ก็จะเป็นสมาท้อง บาสิกามีศีลห้าอันสมาทานแล้วจะต้องมีข้อตัวไหนก่อน
ปัญจ
นะ ปัญจ เมื่อสังขยาคุณนำหน้านำนาม มันก็จะเป็นทิคุสมา ฉะนั้นเมื่อสังขยานำหน้านำนามในรูปวิเคราะห์ นำนามเป็นลิงอะไรประกอบเป็นลิงนั้นแต่เมื่อสองขึ้นไปนำหน้าต้องเป็นโภชนะ ตามลิงนั้นฉะนั้นปัญจนำหน้าศีละศีละเป็นนปุงสกลิงก็เป็นปัญจ ปัญจ สี
รา
ลานิและที่เป็นสีลังนี่คืออะไร มีคนเป็นสีลังด้วย
มีเหรอ
อวหาระ
สีลังปัญจสีลาจังก็มีสีลายังงังอะไรกันสีลายังงังอะไรก็มีลิขิตวงวางไว้หมดเลยสีลายังงังเราเขียนอะไรกันแน่สีลางังสีลานัง
อ๋อไม่ทอดเหรอ
ใครดูไปดูได้ ฉะนั้นถ้าตัวนี้ใครเอาเป็นปัญจสีลังก็แปลว่าเป็น สอ
อ๋อ
ทีคุ ถ้าใครเอาเป็นปัญจศีลานิแล้วเป็นปัญจศีลานิอันนี้ก็จะเป็นอทิคุฉะนั้นทำได้สองอย่าง แล้วแต่ว่าใครจะเอาเป็นอะไร ฉะนั้นถ้าเกิดใครเอาเป็นปัญจศีลานิปัญจศีลาก็เป็นว่าสมหารทิคุคือรวบรวมเป็นนปุงสกลิงเอกะ แต่ถ้าเกิดไม่ทำเป็นสอทิคุเป็นอทิคุ อันนี้ก็จะเป็นอะไร
สมา
ก็เป็นปัญจ
ปัญจศีลา
ศี
สีลัง
ลานิ
สีลังนี้อ๋อที่พูดคืออะไรนะ
ก็คือไม่รวบรวมไง ลิงอะไรวัจนะอะไรคงไว้ตามเดิมที่เป็นนามนามสุดท้ายเป็นลิงอะไร ก็ต้องเป็นลิงนั้นแล้วก็เป็นผู้วจนะ เหมือนเดิมก็เป็นปัญจศีลานิ แต่จะเป็นสอที่คุก็คือรวบรวมหมายความว่า ในเรื่องวิเคราะห์ ไอ้ตัวนามนามจะเป็นลิงอะไรก็แล้วแต่จะเป็นปุงลิงเป็นอิทธิลิงเป็นนปุงสกลิงเป็นภูพจน์แต่บทสำเร็จต้องเป็นนปุงเอกะ เราเรียกว่าสอที่คุ
น่าอยู่
แล้วนี้ก็สมบัติสุดท้ายเมื่อเราเป็นอทิคุก็เอาปัญจ ศีลานิลงมาเลยปัญจศีลานิ ศีลห้า มันต้องวางไว้หลังสินะแล้วก็เอาตัว สมาธินะวางไว้หน้าก็จะเป็น สมา ทินทินอะไรดีทินนางหรือทินนานิ ทิน
ติดนั่ง
ทำไมทินนางเหรอนี่เป็นปัญจศีลานิไปแล้ว
ติดนานี้
นะ ทินนานิ
นานี้
แล้วก็ ยะตะควรจะเป็นอะไรดี
ยายะยา
ยายะ ยา ยา
ยายะยายะยา
ยา
อะไรคือยายะยา
ยา
ฮะ ยายะอะไร ยายะยา
ยายา
ยาย
ยายะสาที่มันยายะยาทำไม ยายะยา
ยายสา
มันเอาตะมาตัวหนึ่งตะตัวนี้ก็มีทีนี้ก็เป็นสานี่
ยายสา
ก็เป็นยายะสาก็เป็นสมา ทินะ
มา
ปัญจ
ลีลา
ศีลานิสีลาสีลาเฉยๆเพราะว่าอัญญบทเป็นอิทธิลิงก็เป็นอุปาสิกา
ปาติกา
อันว่าศีลห้าทั้งหลายอนุบาสิกาใดสมาทานแล้ว
ประมาณ
อุบาสิกานั้นชื่อว่ามีศีลห้าอันสมาทานแล้วใช่ไหมเพราะว่าอัญญบทมันเป็นอิทธิลิง จากที่เป็นปัญจศีลานิก็เป็นปัญจศีลา บทสมเด็จต้องเหมือนกับโจทย์ที่ให้มาด้วย อันนี้เป็นสมาสอะไร
เป็น
ตอตุน
เอาตอบเต็มอันนี้เขียนเป็นตอตุนก่อน ตอตุน
ปฏิยา
ตติยาตุตยา
ตุริยา
ตอตุนพออ่ะ
ธิการนะมุวิสมา
มี
เป็นอะไร
เป็นตติยาตุตยาธิการนะมุวิสมา
เป็น ตติยา
ตุตยา
เขียนยาวแท้นะ
มา
ผู้มีสมาธิสมาหาระในอุปมาเตมีอาตมาหาระที่สมาธิ
ภูพิหิ สมา มี
อาตมาหาระที่สมาธิ
อะสมาหาระ ทิคุ สมา
เป็นภายใน
เป็น ท้องหรือเป็นภายใน จบ ข้อที่6มาดูข้อที่ อะไร
เจ็ด
ข้อที่7ข้อสุดท้าย พระเถระมี สักการะใหญ่เกิดขึ้นแล้ว เราต้องตั้งวิเคราะห์ตัวไหนก่อน
มหาสักกา
สักการะใหญ่ฉะนั้นสักการะใหญ่มหาในรูปวิเคราะห์ต้องแปลงเป็นมหันตะ เหมือนเดิม สักการะเป็นปุงลิงก็เป็น
โล
มหัน
โต
โต
สักโล
สักกาโล ก็ต้องเป็น
ไม่เป็น
มหาสักกาโลเหมือนเดิม ก็เขียนชื่อย่อว่า
วิบุกรรม
วิ
บุกรรม
บอยมาอยู่ไหนนอบุ แล้วก็กำจุดอย่างนี้ ต่อมา สักการะใหญ่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อเราในรูปวิเคราะห์ไอ้สักการะมันเป็นปุงลิงแล้วก็ดึงมาเป็นปุงลิงฉะนั้นอุปนะตัวนี้ก็เป็น
วิปโน
ปุงลิงด้วยอุปโน แปลว่าเริ่มเข้าใจสมรรถท้องกันมากขึ้นแล้ว
อุปโนมหาสกาโล
ตอนนี้ระยะตะควรจะเป็นอะไร
เยสัง
เยสังทำไมเป็นเยสังได้ล่ะ เพราะอัญญบทมันเป็นเถราไงมันต้องเป็นผู้พจน์ เป็นปุงลิงด้วยแล้วก็เป็นเยสัง ตาสับก็เป็น
เต
เตแล้วก็สำเร็จอุปนะ
อุปนามหาสการะ
ถ้าอดิศรได้เต็มไหม
ไม่ได้เขียนเลย
ไม่หายไปทั้งนั้น นึกว่าไปหายากินเสร็จแล้วก็กลับมา
ไม่เอาผมไปนอนเลยอ่ะไม่ไหว
อันนี้ก็เป็นจอ ตุน
จตุนจานตุนนะ
อะไรจานตุนจอตุนเฉยๆพอ อันนี้ก็จะเขียนชื่อเต็มว่าเป็น
ตุถีตุลยาธิการ
จตุถี
ตุลยา ธิการณะโหวิสมา มีวิสนาภะคะวะโตเป็นท้อง
ผมทำเฉลยแล้วไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยผมต้องไปหาใหม่ละ ไม่งั้นต้องมาพิมพ์อย่างนี้ตลอดลำบากคนสอนแย่เลยเนี่ย
ก็จะผ่านก็มา
มีอะไรเป็นท้องเนี่ยวิเศษณะ หัวบท
ธรรมะ
กัมมะทารยะ สมาธิ
เป็นภายใน
เป็นท้อง
เป็นท้องไปเถอะ เป็นท้องก็จบ
จบตาย
ถ้าธุรกิจทำความเคารพจอ
ถ้าภาคธุรกิจทำนะ ยังไม่เสร็จหรอก
อะไรอ่ะ
ภาคธุรกิจยังไม่เข้าใจขาดแต่วันขาดแต่ไวยากรณ์อยู่เนี่ย
เข้าใจแล้วล่ะ
ฉะนั้นก็คิดว่าทุกรูปก็พอจะได้กันอยู่บ้างที่มาทันกันนะแต่มีบางรูปเท่านั้นที่อาจจะนิดๆหน่อยๆแต่องค์ไหนที่ขาดมาตั้งแต่แรกเนี่ยพอมาทำเนี่ยโอ้โห ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย ก็จะมีอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
ครั้งที่ จะถึงเนี่ยครั้งที่5
ท่าน
ก็ดูว่าใครจะได้เต็มหรือไม่ได้เต็ม โอเคครับเฉลยมีเท่านี้มีใครสงสัยอะไรบ้าง ของพี่มนชัยมันนึกว่าจะได้เต็ม
คือหลวงพี่สับสนนะว่า
นะ
ไอ้ตรงประโยคยะเนี่ย
อยากให้ติดอาจารย์
อาจารย์บอกว่าประโยคยะจะต้องเป็น ตรงกับ
นะครับ
อัญญบทใช่ไหมครับ
ยะมันไม่ต้องยะก็คือวิภัตติไม่ตรงกับอัญญบท ก็คือ ยะมันเป็นได้ตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีแต่ตัดศัพท์ต้องตรงตรงช่วงตัดศัพท์แปลต้องตรง เท่านั้น โอเคครั้งหน้าคง ได้รู้ว่าใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง